สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับกระต่าย natherlanddwaft ที่หมวยเลี้ยงอยู่นะคะ ก็คือน้องลูน่านั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยลูน่าเนี่ยมีอายุ ห้า เดือนกว่าแล้วนะคะ น้ำหนักของเขาก็ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยขึ้นมากว่า เจ็ดร้อย กรัมนะคะ ประมาณ เจ็ด ขีดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาโชว์ตัวลูน่าให้ดูนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เอออยากรู้ว่า natherlanddwaft เนี่ยโตมาตัวประมาณไหนนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะตัวเต็มวัยแล้วนะคะ ก็คือ ห้า เดือนกว่าประมาณ หก เดือนเนี่ยก็จะเป็นประมาณตัวโตเต็มวัยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตัวใหญ่มาก โอเคค่ะ แล้วนี่ก็เป็นไซส์ของน้องลูน่านะคะ เป็นไงคะ ใหญ่กว่าตอนแรกเยอะเลย หนูตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือ เจ็ดร้อย กรัมนะคะ หรือว่า เจ็ด ขีดแล้วนะคะ ซึ่งก็ยังไม่โตเต็มวัยที่แท้ทรูนะคะ อาจจะโตกว่านี้ได้อีกนะคะ เพราะว่ายังเหลือเวลาอีกประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ก็เผื่อว่าเขาจะโตอีกค่ะ วันนี้ก็เป็นวันเกิดมามีด้วยนะคะ ลูน่า happy birthday มามีหน่อยลูก Happy birthday to มามี <laughs> Happy birthday to มามี หน้าจอยหน่อยลูกหน้าจอย เขาจะชอบมาอยู่บนหน้าอกแบบนี้นะคะ แล้วก็ตะเกียกตะกายมากเลย คือตอนนี้หน้าอกเป็นแผลหมดเลยทุกคน เพราะว่าลูน่าจะไม่ปีนอยู่บนนี้ตลอดนะคะ เราจะมีเรื่องนิสัยด้วยนะคะ ที่อยากจะมาอัปเดตเพื่อนๆ โอ้ยแดงหมดแล้วนะคะ จะมาอัปเดตเพื่อนๆว่านิสัยของน้องก็ค่อนข้างเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนน้องเขาเริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วนะคะ ก็จะมีความอินดี้ขึ้นนะคะ จากที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะค่อนข้างเป็นเด็กที่เชื่องมากเลย แต่ว่าตอนนี้ก็คือเริ่มมีอาการแบบว่าอยากอยู่ในโลกส่วนตัวนะคะ หรือว่าเวลาให้ทำอะไรเขาก็จะไม่ทำ คือไม่ใช่เขาฟังไม่รู้เรื่องนะ แต่เขาอินดี้อยู่นะคะ ก็อย่างปกติเนี่ยเราก่อนให้อาหารเม็ดเนี่ยเราจะฝึกเขายืนหมุนตัวอะไรต่างๆ แต่หลังๆเนี่ยก็จะมีบางช่วงที่เขาจะไม่ทำ เพราะเขารู้ว่ายังไงเราก็ต้องให้นะคะ ก็พอเราแข็งใจไม่ให้นะคะ หลังๆเนี่ยพอเราให้อาหารเม็ดไปเขาก็เริ่มกลับมาทำใหม่แล้วนะคะ ก็คือเวลาฝึกก็ต้องแข็งใจนิดนึง
ว้าว
เพราะว่าด้วยความที่เขาน่ารักอะทุกคน เขาขออะไรเราก็อยากให้หมดนะคะ แต่ว่ามันจะทำให้เขาอะนิสัยไม่ดีเป็นเด็กดื้อนะคะ แล้วก็มีแบบบางทีอุ้มๆก็ถีบใส่หน้ามามีก็มีด้วย
ไม่ถูก ไม่ถูก
แล้วก็มีฉี่ใส่ในรถอีกด้วย ทำทุกอย่างเลยเดี๋ยวนี้ คือมีวันหนึ่งเราให้เขาขึ้นมานอนด้วยนะคะ ในรถ แล้วเขาก็ฉี่ใส่ค่ะ คือเราปูแบบผ้ากันชิงช่องทั้งตัวเลย ก็ไม่ฉี่ แต่มาฉี่ตรงที่ไม่มีผ้า พยายามปีนตะเกียกตะกาย ให้มามีเปียกฉี่ให้ได้นะคะ เฮ้ยทำไมเป็นคนแบบนี้ ทำไมหนูเป็นคนแบบนี้ เออ นั่นแหละก็คือลูน่าก็มีความอินดี้มากขึ้นนะคะ แต่ก็ถามว่าสอนได้ไหมก็กลับมาสอนได้นะคะ ก็ค่อยๆสอนเขาไป เพราะว่าถ้าเทียบกันกับตอนเด็กๆแล้วที่แบบขึ้นตัวปุ๊บเตรียมฉี่ใส่นะ <laughs> ตอนนี้ก็คือดีขึ้นคือแบบอาจจะใช้เวลานานหน่อยเขาถึงจะฉี่นะคะ หลังๆก็คือประมาณ อ่า ชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงเนี่ยมีโอกาสฉี่สูงมากนะคะ แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยไม่ถึงนาทีชิงช่องใส่เลยนะคะ เหมือนเห็นมามีเป็นส้วมนะคะ <laughs> ที่อื่นไม่ฉี่ฉี่ใส่แม่อย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเราว่าก็เลี้ยงๆไปก็เขาน่ารักกันเนาะ แล้วเขาก็รู้เรื่องนะคะ ขี้อ้อนนะคะ แล้วก็ เอ่อเรื่องการเข้าห้องน้ำที่กรงเนี่ยก็ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็คือจะเข้าในห้องน้ำ มากขึ้นกว่าเดิม อุ้ยอย่ากัดสายไม้ทำไมหนูชอบกัดสายไม้ ไม่รู้ ทำไมหนูชอบกัดสายไม้ ไม่รู้ ไม่อยากให้มีพูดมาก มีพูดมากสุดๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มตัดสินใจเรื่องในการทำหมันแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวถ้าเราพาลูน่าไปทำหมันเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังนะว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ในเรื่องของใครที่อยากเลี้ยงเนี่ยต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรต่างๆบ้างนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือมาอ้อนตลอดเลย อ้อนก็เก่ง ถีบก็เก่ง ไม่รู้จะยังไงเนี่ย คนเนี้ย ถีบเก่งอ้อนเก่ง บ๊ายบาย บ๊ายบายเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวไว้จะมาอัปเดตกันใหม่นะคะ เรื่องของกรงด้วยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก <laughs> อุ้ยเลียใหญ่เลยเห็นไหม เลียก็เก่ง ถีบก็เก่ง อ้อนก็เก่ง บ๊ายบายค่ะ ลูน่า ลูน่ามานี่ลูก ลูน่า ลูน่าคนสวยมานี่เร็ว เร็ว